เรื่องนี้มันเกี่ยวกับแบบพิมพ์เขียวปริศนาฉบับหนึ่งมันคืออะไรกันแน่ จากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับคุณอัครเดชได้โพสต์ถามไว้ในกลุ่มมิติที่หก Official Group ว่าอยากทราบข้อมูลความจริงเรื่อง ยู เอฟ โอ ของ ทีคา ลูกศิษย์ของนิโคลาเทสลาทางคุณอัครเดชพยายามหาข้อมูลมาหลายที่แล้วแต่ละที่เนี่ยจะเล่าว่าเทสลาเนี่ยเคยผลิตยานบินไร้ใบพัดมีพิมพ์เขียวด้วยซึ่งทางรัฐบาลสหรัฐได้ยึดและเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับขอคำชี้แนะจากพี่ๆสมาชิกด้วยน่าสนใจนะครับอันดับแรกเรื่องพิมพ์เขียวจานบินของนิโคลาเทสลาเรื่องนี้เนี่ยผู้บรรยายไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยหมายความว่าเรื่องนี้มันจะต้องออกมาจากปากของคนที่เล่าเรื่องสักคนหนึ่งซึ่งคุณอัครเดชเองก็ได้ให้ลิงก์ต้นทางเรื่องนี้มาด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ภาพแรกนะครับมันเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Project Camelot มันเป็นเว็บไซต์ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลของบุคคลที่อ้างว่าเขาเคยติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้เอาแค่นี้ก็พอนะครับสั้นๆเพราะว่าสิ่งที่คุณอัครเดชอยากรู้เนี่ยมันคือเรื่องที่นำมาสอบถามนะครับ จากภาพแรกนะครับบนซ้ายเขาพูดถึงชายจำนวนสองคนคนแรกชื่อคุณลาฟริงคนนี้เป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงจริงหรือเปล่าไม่รู้นะส่วนอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงก็คือโอทิสทีคานะครับซึ่งโอทิสทีคาคนนี้เนี่ยทางคุณอัครเดชให้ข้อมูลว่าเป็นคนที่เคยทำงานกับนิโคลาเทสลานะครับโดยคุณโอทิสคาคนนี้เป็นผู้ที่ได้เทคโนโลยีการสร้างจานบินมาจากโครงการลับของเทสลาและทั้งสองคนนี้นะครับเคยอยู่ในเหตุการณ์การสร้างจานบินซึ่งปัจจุบันโอทิสคาเขาเสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องที่เล่าออกมาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่มาจากปากของคุณลาฟลิงคุณลาฟลิงปัจจุบันอ้างว่าเขาได้พิมพ์เขียวของจานบินลำนี้มาแล้วด้วยซึ่งพิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเหมือนกับที่ให้ดูเนี่ยซึ่งมีหลายหน้ามากผู้บรรยายไปดูมาละโดยบทความของทางเว็บไซต์ Project Camelot เนี่ยไม่ได้ยาวมากนะครับเป็นการอธิบายแบบสั้นๆอย่างที่เห็นเนี่ยสองย่อหน้าส่วนด้านล่างเนี่ยมีการอ้างอิงคำพูดของลาฟลิงแล้วก็อ้างอิงประโยคหลายๆประโยคที่ทำให้พอจะเข้าใจได้ว่าพิมพ์เขียวฉบับเนี้ยเป็นของจริง ซึ่งถ้ามันเป็นของจริงเนี่ยหมายความว่ารูปที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นจานบินจริงๆใช่ไหมพิจารณาจากรูปที่สองก่อนนะครับคุณโอทิสคากับจานบินทำไมมันเล็กจังน่าจะเป็นแบบจำลองใช่ไหมครับรูปข้างล่างที่อยู่ใกล้ๆผู้บรรยายท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกในกลุ่มมิติที่หกให้ข้อมูลว่านี่แหละตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่ทางการสหรัฐยึดไปส่วนรูปสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่ามันมาจากไหนอ๋อลืมไปเรื่องนึงนะครับทางลาฟลิงเนี่ยก็คือคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเขาให้สัมภาษณ์กับทาง Project Camelot สั้นๆเลยนะครับว่าเขาเคยขึ้นไปบนจานบินตัวทดสอบมาแล้วและบอกว่ามันบินไปได้ไกลตั้งสิบไมล์โดยใช้เวลาเพียงแค่อึดใจเท่านั้น ในกลุ่มมิติที่หกมีสมาชิกหลายท่านนะครับพยายามหาข้อมูลว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าโอทิสคาคนนี้เขามีพิมพ์เขียวจานบินจริงหรือไม่และภาพที่นำมาใช้ประกอบการสอบถามเป็นภาพพิมพ์เขียวที่ว่าจริงหรือเปล่าก็อย่างที่บอกครับคือผู้บรรยายเนี่ยเข้าไปค้นแล้วปรากฏว่ามันเป็นพิมพ์เขียวของจริงนะครับและพิมพ์เขียวฉบับนี้ยังมีให้ดาวน์โหลดหรือดูแบบฟรีๆในเว็บไซต์ Google หมวดสิทธิบัตรทางปัญญาพอมาถึงตรงจุดพวกนี้ทำให้คิดว่าไหนบอกว่าโดนยึดไปหมดไงแล้วทำไมถึงยังมีเผยแพร่อยู่ใช่ไหมมันแปลกๆนะแต่อย่างแรกที่ผู้บรรยายค่อนข้างจะแน่ใจหลังจากดูพิมพ์เขียวแล้วเนี่ยมั่นใจได้นะครับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ของเรื่องเล่าเนี่ยคุณโอทิสคาเขาได้สร้างจานบินขึ้นมาจริงๆแล้วผู้บรรยายก็ไปค้นหาต่อกันนะครับว่าต่อจากนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าก็พบว่ามีการอ้างอิงถึงข้อมูลใน เว็บไซต์ศาลของทางอเมริกาในอดีตจะบอกว่าผู้บรรยายยกมาลอยๆไม่ได้นะคือมันมีที่มามันมีชื่อของคุณโอทิสคาปรากฏอยู่ในเอกสารเก่าๆในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม แสดงว่าเขามีคดีความนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าไม่เชิงเรื่องเล่ามันมาจากหนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นบอกว่าหลังจากที่โอทิสคาเขาประกาศว่าเขาจะนำจานบินของเขาบินขึ้นไปบนอวกาศให้ดูเนี่ยก็มีผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจเดินทางไปยังแลบหรือห้องทำงานของโอทิสคาพอถึงวันที่เขานัดหมายว่าจะนำจานบินมาบินให้ดูเนี่ยวันนั้นก็มีผู้สนใจยืนรอแล้วครับปรากฏว่าโอทิสคาบอกว่าเขาป่วยขอยกเลิกงานเปิดตัวจานบินไปดื้อๆครับพอบอกแบบเนี้ยคนที่สนใจเขาอุตส่าห์เดินทางมาแล้วอ่ะมันเหมือนกับเขาถูกทิ้งไว้กลางทางเลยนะครับโดยสถานที่ที่ถูกทิ้งไว้กลางทางก็คือภายในบริเวณที่เป็นโกดังที่เขาสร้างจานบินทางกลุ่มผู้ที่ให้ความสนใจเหล่านี้ก็พยายามที่จะมองหานะครับว่าจานบินของโอทิสคาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนปรากฏว่าพวกเขาหามันไม่เจอครับเขาเจอแต่รูปนี้หมายความว่ามันจะมีรายละเอียดเบื้องหลังแน่นอนในสมัยนั้นระบุว่าไอ้ โอ ที ซี เอ็กซ์ วัน Prototype ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีขนาดใหญ่พอที่จะเอาคนเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยขนาดของมันเล็กมากๆคือมันไม่ได้เล็กกระจิ๋วนะแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นคนเข้าไปได้ถ้ามองเนี้ยมันมองไม่ออกหรอกแต่พอจะสังเกตที่จุดด้านล่างเนี่ยจะเห็นโมเดลของจานบินอีกลำเนี่ยที่บริเวณขวามือของภาพเนี้ยจะเห็นมีออสซิโลสโคปเป็นเครื่องวัดแบบมีเข็มอ่ะมันทำให้เห็นได้ว่าโมเดลจานบินตัวเนี้ยมันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากมายถามว่ามันจะใหญ่ประมาณไหนอ่ะก็ประมาณที่เห็นในภาพถ่ายของคุณโอทิสทีคาภาพเนี้ยสูงเท่าเอวเองนะครับบินจริงไม่ได้หมายความว่าข่าวที่บอกว่าทางกองทัพบุกยึดไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ สิ่งที่พบเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆสรุปได้อย่างหนึ่งก็คือในงานเปิดตัววันนั้นไม่มีใครได้นั่งจานบินของจริงแล้วหลังจากที่เขาประกาศว่าขอยกเลิกเขาก็หายตัวไปเลยครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โอทิสคาร์ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเพื่อเข้ารับฟังการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงหลักทรัพย์โดยศาลพิจารณาสั่งปรับโอทิสคาร์เป็นเงินจำนวน ห้าพัน ดอลลาร์ซึ่งตัวของโอทิสคาร์เองก็ไม่ได้ร้องขอการอุทธรณ์ใดๆหมายความว่าคดีสิ้นสุดทันทีและโอทิสคาร์จะต้องชดใช้เงิน ห้าพัน ดอลลาร์ให้กับใครบางคนซึ่งคดีความนี้เกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกสองเดือนผ่านมาคือเดือนมีนาคมโอทิสคาร์ก็ถูกตำรวจจับครับเนื่องจากเขาไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าปรับจำนวน ห้าพัน ดอลลาร์ได้จึงต้องถูกสั่งจำคุก สิบสี่ ปีจนกระทั่งเขาพ้นโทษออกมาโอทิสคาร์ก็หายไปจากสังคมครับไปใช้ชีวิตเงียบๆจนกระทั่งเขาเสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งประวัติโดยย่อๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งว่าโอทิสคาร์เนี่ยไม่เคยกลับมาต่อยอดสิ่งประดิษฐ์ของเขาเลยนะครับส่วนคุณลาฟลิงเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ได้ถูกพูดถึงเลยใช่ไหมคืองี้ครับในสมัยนั้นคุณลาฟลิงเขาเป็นเหมือนผู้ช่วยอ่ะคนที่ทำงานกับโอทิสคาร์ไม่ใช่คนที่มีความเด่นดังเป็นตัวสำคัญเลยในคดีของโอทิสคาร์เนี่ยมีคนเกี่ยวข้องอยู่สามคนสามคนนี้ไม่มีชื่อลาฟลิงแล้วลาฟลิงโผล่มาได้ยังไงพอมาถึงตรงนี้ผู้บรรยายก็เริ่มปะติดปะต่อเนื้อหาได้แล้วนะว่าเรื่องนี้มันเกิดจากชายคนนี้ ซึ่งคุณลาฟลิงเองเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ Project Camelot จะเห็นได้ว่าตัวคลิปโดนลบไปแล้วถ้าเขาพูดความจริงก็ต้องไม่ลบสิทำไม Project Camelot ถึงลบคลิปนี้ไปทำไมถึงยังไม่ได้ลบบทความนี้ทิ้งจากเว็บไซต์มันจะต้องมีอะไรที่เราไม่รู้ที่ชัวร์ๆก็คือคุณลาฟลิงนี่แหละครับที่บอกว่าโอทิสคาร์เนี่ยเคยทำงานกับเทสลาซึ่งดูแล้วก็เป็นไปได้ก็ต้องมาดูนะครับว่าคุณลาฟลิงเนี่ยปัจจุบันเขาอายุเท่าไหร่นี่คือเว็บไซต์ของลาฟลิงนะครับเว็บไซต์นี้บอกว่าตอนนี้คุณลาฟลิงอายุ แปดสิบหก ปีในปี สองพันยี่สิบ หมายความว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณลาฟลิงน่าจะอายุ แปดสิบเจ็ด ปีถ้าบวกลบคูณหารคือผู้บรรยายกดเครื่องคิดเลขแล้วนะคุณลาฟลิงน่าจะเคยทำงานอยู่กับโอทิสคาร์ตอนช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง ยังถือว่าอายุน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นมาดูที่ภาพสุดท้ายกันครับภาพสุดท้ายภาพนี้เอามาจากเว็บไซต์ของคุณลาฟลิงโดยถ้าจะสังเกตจะเห็นรอยยับบางส่วนนิดๆหน่อยๆอยู่ในรูปภาพด้วยหมายความว่าภาพนี้อาจจะเป็นภาพเก่าแล้วก็มีการเขียนกำกับไว้ด้านใต้ด้วยนะครับว่าโอทิสคาร์เนี่ยได้เรียนรู้ความลับหลายอย่างจากเทสลาอ๋อนี่แหละครับก็คือที่มาของสิ่งที่ Project Camelot เขาเอามาลงแล้วก็ในหลายๆที่เอาไปเล่ามีการบอกว่าถูกบังคับโดยรัฐบาลสหรัฐด้วยการยัดข้อหา เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนี่มาจากปากของลาฟลิงคนเดียวเลยนะครับก็ใกล้เคียงกับที่ผู้บรรยายหาได้มาแต่ก็ต้องคิดนะครับว่าเขาถูกจำคุกไปสิบสี่ปีด้วยเงินเพียง ห้าพัน ดอลลาร์เองนะครับซึ่ง ห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญพอสมควรคือเงิน ห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยจริงๆในสมัยก่อนเนี่ยมูลค่ามันค่อนข้างจะเยอะมากจริงๆนะครับแต่มันก็คงไม่ได้มากขนาดที่ว่าคนระดับที่กำลังจะสร้างจานบินจะไม่มีเงินเอามาให้หรือเปล่าคือต้องเข้าใจนะครับการประดิษฐ์ของอะไรบางอย่างขึ้นมามันจะต้องใช้เงินจำนวนมากไอ้แค่เงิน ห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยทำไมถึงหามาคืนไม่ได้ลองนึกถึงเครื่องบินก็ได้นะครับเครื่องบินแค่แบบเชสนาลำถูกๆเนี่ยก็ สี่หมื่น ดอลลาร์แล้วนะนี่แค่ ห้าพัน ดอลลาร์เองอะจานบินลำนี้มูลค่าเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับอาจจะเยอะมากก็ได้แต่ว่าทำไมเงินแค่ ห้าพัน ถึงเอาไปจ่ายค่าปรับให้ศาลไม่ได้มันคาใจผู้บรรยายมากๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความทรงจำของชายวัย แปดสิบเจ็ด ปีอย่างลาฟลิงเนี่ยเขาจำเรื่องนี้ได้ถูกต้องหรือเปล่าแต่ก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในสมัยนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้โกหกก็ได้นะหรือถ้าว่าเขาโกหกมันจะต้องมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาโกหกหรือเปล่ามาดูที่ภาพจานบินก็แล้วกันครับภาพจานบินภาพนี้เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันลำเล็กมากๆเลยเขียน โอ ที ซี เอ็กซ์ วัน เหมือนกันแต่มันต่างจาก โอ ที ซี เอ็กซ์ วัน ในสมัยของ Otis Carr อยู่นิดหน่อยนะครับของ Otis Carr เราจะเห็นว่ามีตัวหนังสือด้วยว่า Prototype ของคุณลาฟลิงไม่มีแสดงว่าเป็นคนละอันกันแต่ลักษณะดูขนาดมันน่าจะพอๆกันแต่ชัวร์ว่าทั้งสองรูปนี้เป็นแค่แบบจำลองเอาเป็นว่าเดี๋ยวผู้บรรยายขอสรุปในส่วนของคุณลาฟลิงก็แล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เขาโพสต์ในเว็บไซต์ของมันคงเอามาอ้างอิงความจริงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความทรงจำในสมัยที่เขาอายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่ในอายุเรียกได้ว่าไม่น่าจะใช่นักประดิษฐ์ด้วย เราไม่รู้หรอกครับว่าคุณลาฟลิงเขาพูดความจริงออกมากี่เปอร์เซ็นต์คนวัย แปดสิบเจ็ด ปีที่อยากจะออกมาเล่าเรื่องแบบนี้มันต้องมีจุดมุ่งหมายนะครับตั้งหลายปีแล้วไม่พูดมาพูดอะไรกันช่วงนี้ซึ่งผู้บรรยายเองก็พยายามค้นหาที่เว็บไซต์เขาอยู่พักหนึ่งนะครับผู้บรรยายก็พบเมนูลับของเว็บไซต์นี้ไม่ทราบว่าเห็นเมาส์ของผู้บรรยายหรือเปล่านี่ครับ donation เข้าไปดูกันหน่อย นี่ครับนี่คือหน้ารับบริจาคของทางคุณลาฟลิงนะครับจะเห็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเดี๋ยวผู้บรรยายกดแปลไทยง่ายๆให้ดูประกอบกันแล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับเขาบอกว่าเป็นสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ของทีมช่างเทคนิคที่ทำงานให้โอทิสคาร์นักประดิษฐ์ในตำนานซึ่งโอทิสคาร์เนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของนิโคไลเทสลาการบริจาคทั้งหมดจะช่วยให้ทางคุณลาฟลิงเนี่ยมีความพร้อมในการออกไปให้สัมภาษณ์และก็ปรากฏตัวในการพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองสมัยทำงานกับโอทิสคาร์แล้วก็เรื่องของ โอ ที ซี เอ็กซ์ วัน อันน่าทึ่งลำนี้เนี่ยครับคือความลับที่ถูกเปิดเผย ผู้บรรยายเองก็เคยคิดเหมือนกันนะว่าถ้าผู้บรรยายอายุมากๆทำอะไรไม่ไหวแล้วอ่ะก็อยากจะมีเงินสักก้อนที่แบบไหลมาเทมาตลอดเวลาเพื่อจะได้เอาเงินนั้นไปเที่ยวไม่รู้ว่าคุณลาฟลิงคิดเหมือนผู้บรรยายแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าคุณลาฟลิงเนี่ยก็แสดงเจตนารมณ์ไว้ชัดเจนแล้วว่าเขาจะได้ออกไปเดินทางเล่าเรื่องของเขานะครับเป็นใครก็อยากทำแบบนั้นไหมออกไปเที่ยวทั่วสหรัฐอเมริกาก็ไม่รู้นะครับว่าทางคุณลาฟลิงจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าทีนี้นะกลับมาที่พิมพ์เขียวของโอทิสคากันดีกว่าครับผู้บรรยายพูดไว้เบื้องต้นแล้วใช่ไหมว่าพิมพ์เขียวฉบับนี้มีจริงแล้วก็มีให้ดูในเว็บไซต์ Google ไปดูกันสักหน่อยไหมครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนี่คือหน้าเว็บสิทธิบัตรของ Google นะครับจะเห็นหมายเลขนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างเป็น amusement device ก็คืออุปกรณ์สวนสนุกอ้าวแล้วทำไมไม่เห็นเหมือนกับที่เรื่องเล่าเขาเล่าไว้เลยอ่ะขอดูตัวแบบพิมพ์เขียวหน่อยพิมพ์เขียวนี่ก็ใช่นะครับก็เป็นอันเดียวกันกับที่ผู้บรรยายได้มาจากในกลุ่มมิติที่หกนะครับเป็นพิมพ์เขียวตัวเดียวกันแน่นอนมีรายละเอียดเขียนไว้ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นทางบอกเลยว่าสิทธิบัตรฉบับนี้ถูกยื่นสมัครโดยโอทิสคาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสอง หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเดือนพฤศจิกายนจะบอกว่าสิทธิบัตรฉบับนี้ได้รับอนุมัติมีการบอกว่าคาดว่าน่าจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือหมดอายุไปแล้วหมายความว่าภาพเหล่านี้ผู้บรรยายสามารถเอามาให้ดูได้ไม่น่าจะมีปัญหาเราไปดูในส่วนของรายละเอียดคำอธิบายกันนิดหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่า ถ้ามองเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผู้บรรยายสรุปให้ทางโอทิสคาระบุไว้ในสิทธิบัตรแบบนี้นะครับสิ่งประดิษฐ์นี้มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงทั่วไปเน้นในด้านงานสวนสนุกที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้โดยสารจะได้รับความประทับใจจากการขับขี่ยานอวกาศระหว่างดาวเคราะห์การประดิษฐ์จะพิจารณาถึงความบันเทิงรูปแบบใหม่มีการกำหนดค่าโดยรวมของยานอวกาศโดยบางส่วนจะหมุนไปในทิศทางตรงข้ามกันเพื่อให้เกิดความประทับใจแก่ผู้โดยสารในขณะที่มันกำลังเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่จะทำให้มันเคลื่อนที่ขึ้นและลงและแสดงภาพยนตร์แอนิเมชันว่ามีสวงสวรรค์อยู่บริเวณด้านบนของผู้โดยสารเพื่อให้เกิดความประทับใจในการเดินทางออกจากโลกและเข้าใกล้ดาวเคราะห์อันห่างไกลหรือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้จะมีการพิจารณาเพื่อเพิ่มเติมแม่เหล็กไฟฟ้าไปจนถึงติดตั้งหน้าต่างเพื่อให้ผู้โดยสารได้มองออกไปสิ่งที่จำลองขึ้นทั้งหมดนี้จะสร้างความประทับใจราวกับผู้โดยสารนั้นกำลังดูการทำงานภายในขณะที่มันกำลังบินไประหว่างดาวเคราะห์ด้วย เอาแค่นี้ก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าจานบินของโอทิสคาเนี่ยมันเป็นจานบินของเล่นนะครับ เป็นระบบที่จะฉายภาพยนตร์แบบแอนิเมชันให้คนที่ขึ้นไปโดยสารได้มองเห็นด้วยว่ากำลังจะบินออกไปนอกโลก โดยทิศทางที่มองเห็นจะเป็นในส่วนของด้านบน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคุณลาบลิงเนี่ยเขาได้อ่านเอกสารฉบับนี้หรือยังนะครับ ซึ่งในส่วนท้ายของทางเอกสารเนี่ยก็ระบุซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับว่ามันเป็นอุปกรณ์เพื่อความบันเทิง ภาพในเอกสารนี้มันก็มีการอธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่ามันคืออะไรด้วย มองจากรูปที่ผู้บรรยายเอามาให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าที่ฐานเนี่ยมีเหล็กอยู่ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยทางโอทิสคาเขียนอธิบายว่ามันเป็นแม่แรงไฮดรอลิก เป็นแม่แรงที่จะใช้ยกจานบินให้ลอยสูงขึ้นจากพื้น พอเห็นตรงนี้เนี่ยผู้บรรยายนึกออกเลยครับ คือสมัยเด็กๆ เรียกว่าตอนนั้นเด็กมากๆเลย คือผู้บรรยายเคยไปสวนสนุก สวนสนุกที่ว่าอยู่ในประเทศไทย จำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนอ่ะ อันนี้ดักแก่กันเลยนะ แต่เนรมิตหรือเปล่าจำไม่ได้สวนสยามหรือเปล่าจำไม่ได้ คือผู้บรรยายไปเที่ยวไม่กี่ที่อ่ะ แต่ได้เคยนั่งอะไรแบบนี้มาก่อน ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือตอนนั้นที่ผู้บรรยายขึ้นไปนั่งมันเป็นจรวด ไม่ใช่จานบินนะ นั่งรวมกับเด็กๆหลายๆคนนะครับ ซึ่งด้านหน้าของจรวดเนี่ยเขาจะฉายเป็นหนังให้ดู เป็นมุมมองแบบคนที่หนึ่ง เหมือนเรากำลังบินขึ้นไปบนอวกาศเลยครับ ซึ่งตอนจบของภาพยนตร์ที่ผู้บรรยายได้ดูตอนนั้นน่ะ มันจบด้วยการที่จรวดบินตกลงมาบนโลก คือตายทั้งลำจำไม่ได้ว่าเป็นสวนสนุกที่ไหนจริงๆนะครับ ใครเคยนั่งบ้าง ผู้บรรยายเคยนั่ง พอเห็นเอกสารฉบับนี้พร้อมกับคำอธิบาย ผู้บรรยายก็เลยนึกออกครับว่ามันเป็นแบบไหน ผู้บรรยายว่าคุณลาบลิงเนี่ยเขาน่าจะรู้ล่ะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นของเล่นสวนสนุกนะครับ แต่ด้วยตัวของเขาเนี่ยอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วก็ อยากจะขายโปรเจกต์นี้ต่อ ก็เลยไม่ยอมบอกความจริงว่าภาพที่เขาเห็นตอนที่เขาบอกว่าเคยไปนั่งอยู่ในจานบินทดสอบของโอทิสคาตอนนั้นน่ะ มันเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นแค่แอนิเมชันที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉยๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมหลายเว็บไซต์ปัจจุบันเนี้ยที่นำเรื่องจานบินของโอทิสคามาเล่าเนี่ยเขาจะเน้นว่ามันเป็นพิมพ์เขียวจานบินแบบที่บินขึ้นไปจริงๆอ่ะ โดยไม่ได้ดูเลยว่ารายละเอียดมันเขียนเอาไว้ยังไง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพยายามชี้นำว่าจานบินที่ถูกถ่ายไว้ในภาพถ่าย เป็นจานบินที่ถูกทางการยึดเอาไป ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ามองดูก็รู้นะครับว่ามันไม่ใช่ของจริงอ่ะ มันเป็นโมเดลขนาดเล็ก มองจากส่วนประกอบในภาพเอามาอ้างอิงก็ได้นะครับว่ามันไม่ได้ขนาดใหญ่เลย แล้วถ้าบอกว่ามันถูกยึดไปจริงๆเนี่ย แล้วทำไมคุณลาฟลิงถึงมีภาพโมเดลอีกตัวหนึ่งมาได้อะ แล้วทำไมตัวที่เป็นพิมพ์เขียวเนี่ยถึงยังมีให้ดูกันอยู่ ซึ่งผู้บรรยายเองตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วนะว่าถ้าโอทิสคาในวันนั้น สามารถสร้างจานบินของเขาได้เสร็จจริงๆเนี่ยก็คงมีทางเลือกอยู่สองอย่างนะครับ คือหนึ่งคงมีจานบินแบบเนี้ยบินให้เห็นไปทั่วเลยหรือสองคงมีคนแบบผู้บรรยายได้ไปนั่งอยู่ในจานบินลำนี้ในสวนสนุก และท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไงรัฐบาลเขาอาจจะสั่งให้ Google ปรับเปลี่ยนข้อความในสิทธิบัตรกันใหม่หรือเปล่าคิดว่าเป็นไงครับ Google เขาจะทำแบบนั้นเพื่อสนองตอบคำขอของรัฐบาลหรือเปล่าครับเขาจะยอมเสียเวลาปรับเปลี่ยนข้อมูลสิทธิบัตรที่เขาต้องควบคุมอยู่แบบเป็นแบบไม่รู้กี่พันกี่ล้านฉบับต้องมานั่งหาฉบับนี้ให้เจอแล้วเปลี่ยนข้อมูลข้างในให้มันกลายเป็นของเล่นสวนสนุกหรือเปล่าไปดูที่แชทกันก็แล้วกันครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าไงบ้าง คุณจตุรพักษ์บอกทำไมพิมพ์เขียวเป็นภาพขาวดำคือพิมพ์เขียวเรียกว่าบูปรินจริงๆมันอาจจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะหรือว่าคนไทยสมัยก่อนเขาเรียกสีน้ำเงินว่าสีเขียวเออก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าทางผู้บรรยายจำได้ว่าคุณย่าของผู้บรรยายพูดสีน้ำเงินเรียกว่าสีเขียวตลอดเลยคุณโจสตาร์สั่งใช่ไหมบอกว่าถ้าโอทิสเขาจะขับยานบินจริงๆเนี่ยเขาต้องตัวใหญ่เท่าไหนคือจานบินถ้ามันมีจริงเขาทำสำเร็จมันต้องลำใหญ่มากๆเลยนะอย่างน้อยก็เข้าไปได้สักคนหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่ว่าในแบบจำลองของโอทิสคาเนี่ยมันแน่นไปหมดเลยอะเราจะนั่งตรงไหนอะคุณอนัทบอกว่าที่สวนสยามอ๋อสวนสยามใช่ใช่ใช่สวนสยามจริงๆแล้วทุกวันนี้ยังมีอยู่ป่ะครับคือไม่ได้ไปนานมากแล้วอะจำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วคุณนัชยาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้นนี่เครื่องมันคงล้ำมากเลยนะถ้ามันมีจริงอ่ะ คนสมัยนี้ยังสงสัยว่าไม่ใช่เครื่องเล่นเลย คุณอนัทบอกเคยนั่งด้วยนะเออใช่ก็ยินดีต้อนรับสู่โลกความดักแก่นะครับ คือต้องเข้าใจนะครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มาจากปากของโอทิสคาโดยตรงแล้วโอทิสคาเขาเสียชีวิตไปหลายปีมากแล้วคนที่เขาเอามาเล่าเขาก็ยังเด็กอยู่ในสมัยนั้นด้วยอยากจะเชื่อไหมล่ะหรือว่าอยากจะไม่เชื่อก็ต้องอยู่ที่ท่านผู้ชมคือตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าโอทิสคาสร้างจานบิน ตัวใหญ่ขึ้นมาจริงๆหรือเปล่าแล้ว ทางลาฟลิงที่ว่าเป็นผู้ช่วยเนี่ยเคยเข้าไปนั่งได้จริงหรือเปล่าเพราะมันไม่เห็นตัวนั้นไงมันเห็นแต่รูปถ่ายที่เป็นตัวจำลองอะ แล้วทำไมพอถึงวันเปิดตัวไม่มีแม้กระทั่งซากตัวจริงจะบอกว่าโดนยึดมันก็ต้องพูดแก้ตัวมากๆหน่อยใช่ไหมครับอย่างโอทิสคาเองเขาก็ควรจะบอกในที่สาธารณะตรงนั้นเลยว่าเขาถูกบังคับให้เลิกทำเขาควรจะมีปากมีเสียงตามภาษาคนอเมริกันหรือเปล่าคนอเมริกันจริงๆเนี่ยเรื่องแบบนี้เขาไม่ยอมง่ายๆหรอกนะครับทำไมเขาถึงยอมจำนนง่ายๆอย่างนั้นแล้วทำไมเขาถึงหายตัวไปหายตัวไปก็ไม่ได้โดนจับนะครับเพราะว่าโผล่มาอีกทีนึงก็ไปโผล่ที่ศาลเอาเป็นว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีวิจารณญาณของตัวเองผู้บรรยายเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชี้นำมากมายเอาข้อมูลมานี่ก็เยอะพอละความคิดเห็นผู้บรรยายก็ใส่เข้าไปเยอะละตัดความคิดเห็นของผู้บรรยายออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวเอง ดูกันว่า มันจริงหรือไม่จริงนะครับ